สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ Green Channel ทีวีมือถือของคนรักต้นไม้ รักโลก และรักความเป็นธรรม วันนี้ขออนุญาตเสนอในชื่อตอนว่า อย่าเอา พี่น้องชาติพันธุ์ในแผ่นดิน ไปเทียบสมการกับสัตว์ป่า เพราะตำราอนุรักษ์ที่เรียนมา มันไม่ใช่สัจธรรม พี่น้องครับ ที่ผมต้อง จั่วหัวเรื่องพี่น้องชาติพันธุ์ ขึ้นมาในการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย มีการโพสต์เรื่อง save บางกลอย save พี่น้องชาติพันธุ์ ชาติพันธุ์ก็คือประชาชนก็คือคน <coughs> มันเป็นเรื่องน่าเศร้าครับสำหรับประเทศนี้ ที่ ฝ่าย ถือตำรา การอนุรักษ์ ยกจระเข้ขึ้นมาตัวนึง เป็นจระเข้ตีนเป็ด อยู่ที่แม่น้ำเพชรบุรี แล้วก็บอกว่า ถ้าพี่น้องชาติพันธุ์ยังอยู่ แบบนี้ จระเข้เสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ไป ท่านผู้ชมครับ ต้องมองและคิด กันอย่างลึกซึ้งมากๆเนื่องจากตำราการอนุรักษ์ ที่ไปเรียนกันมาจากอเมริกาเนี่ย ไม่ใช่สัจธรรม และค่อนข้างจะเป็นอวิชชา แล้วถ่ายทอดเรียนรู้ในสถาบันการศึกษาของมหาลัยต่างๆพวกพวกผมก็ไปเรียนมา สิ่งแรกที่เรียนก็คือว่า พยายามอย่างยิ่งที่จะสร้างป่าเพียวๆเหมือนกับเยลโลสโตน ที่อเมริกา คือไล่คนออกไปไล่ชาติพันธุ์ออกไป เพื่อที่จะให้ป่านั้นสมบูรณ์อย่างแท้จริง ซึ่งประหนึ่งเหมือนกับว่า เป็นการ บอกกับตัวเองว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันผิดมาก เมื่อเมื่อก่อนนั้นนะพี่น้องแองโกลแซกซอน คนยุโรปคนอังกฤษคนฝรั่งเศสคนเยอรมัน ก็เดินทางมายึดแผ่นดิน <coughs> ที่อเมริกา แล้วก็ทำลายป่าอะไรมากมาย แล้ววันหนึ่ง เห็นว่าเป็นความเลวร้าย ก็จึงสร้างกฎขึ้นมาบอกว่าจากนี้ไป มนุษย์ไม่ควรจะทำแบบนั้นอีกแล้ว แล้วบอกว่าแบบนั้นเป็นความผิดที่สุด ขณะที่ตัวเองทำมาเรียบร้อยแล้วก็นิรโทษกรรมตัวเอง แล้วก็กีดกันทุกชาติพันธุ์ที่อยู่กับป่าไม่ให้อยู่ แล้วก็สร้างเป็นบทเรียนให้เราเรียนกันทั่วโลก ผมบอกได้เลยว่าเป็นอวิชชาเป็นความโง่เขลา อันหนึ่งของ หลักการและนักการนักอนุรักษ์ทั้งหลายนะครับ ทุกชาติที่เอาคนออกจากป่าหมด จะเกิดไฟป่าและเกิดปัญหาสังคมอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ดูสหรัฐอเมริกาอย่างนี้ครับดูออสเตรเลียดูหลายชาตินะครับ ที่เอาคนออกจากป่าหมด วันนี้ก็เลยเกิดไฟป่าครั้งมโหฬารแล้วไม่สามารถจะดับได้ง่ายๆเกิดความสูญเสียสูงมาก ปริมาณไฟป่าที่ทำลายป่า ใหญ่ๆแต่ละครั้งนะครับ มันสูญเสียมากกว่าให้พี่น้องชาติพันธุ์เข้าไปอยู่ในที่นั่น ผมยืนยันตรงนี้ครับว่า ไอ พี ซี ซี นะครับนักวิทยาศาสตร์โลก สองพัน กว่าคนรวมกัน เขา กังวลเรื่องโลกร้อน ว่าโลกมันต้องจริงเราต้องหาทางแก้ปัญหากันโดยการปลูกต้นไม้และหลายๆวิธีแต่ข้อสุดท้ายนะเขาบอกว่า สิ่งที่สามารถ ทำให้โลกเย็นลงได้ป้องกันโลกร้อนได้ ต้อง อนุรักษ์วิถีของวัฒนธรรมคนชาติพันธุ์ทั่วโลก คือปกป้องคุ้มครองวิถีชาติพันธุ์ทั่วโลกเพราะชาติพันธุ์ทั่วโลกนะครับ เป็นกลุ่มคนที่อยู่กับป่ามาได้อย่างยาวนาน นานที่สุด เขามีชีวิตพร้อมๆกับคนพวกเรา แต่เขา ไม่ยอมเดินตามพวกเรา แล้วเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองช้าๆเขายอมอยู่กับป่าใช้ชีวิตอยู่กับป่า แล้วเขาก็ไม่ได้ทำลายอะไรมากมายวันนี้เขาก็ยังอยู่ ซึ่ง อย่าลืมนะครับนักวิทยาศาสตร์โลกรวมกัน ทั่วโลกรวมกันไปตั้งเป็นองค์กรชื่อ ไอ พี ซี ซี เป็นองค์กรว่าด้วยเรื่องโลกร้อน เขาสรุปว่าพี่น้องชาติพันธุ์ทั่วโลกนะครับ เป็นกลุ่มคนที่ ทำให้ป่าในโลกนี้เหลืออยู่ แต่ วันนี้ตั้งคำถามว่าทำไมคนไทย จะต้อง โพสต์ติดแฮชแท็ก save คนชาติพันธุ์แล้วก็บอกว่าชาติพันธุ์ก็คือคน มันก็แปลว่ามีคนกลุ่มหนึ่ง ตั้งสมการว่า เขาไม่ใช่คน เขาเป็นคนเลวร้าย เขาเป็น เหมือนกับผู้ ล้าหลัง เป็นมนุษย์ เผ่าที่ล้าหลัง พวกนี้จะต้องทำลายป่าอยู่กับป่าไม่ได้แล้วก็จะฆ่าสัตว์ ท่านผู้ชมครับไม่ใช่ผิดที่เจ้าหน้าที่แค่นี้ฉุดทั้งผิดทั้งสถาบันการเรียนรู้ผิดทั้งกรอบวิชาการทั้งโลกที่สอนกันมาแบบนี้ ทุกชาติทั่วโลกเป็นสัจธรรมว่ามนุษย์อยู่ร่วมกับป่าได้ ผมไปมาทุกที่นะครับแล้วก็เห็นทุกที่อ่านมาเยอะมากพอสมควรเขาก็อยู่กับป่าได้อย่างปกติ แล้วพี่น้องชาติพันธุ์ในประเทศไทยโดยเฉพาะพี่น้องกะเหรี่ยงนะครับ กะเหรี่ยง พี่น้องชาติพันธุ์ทั้งหลายที่อยู่ใน ตั้งแต่ตะนาวศรีจนไปถึงพม่าเนี่ย พี่น้องชาติพันธุ์ทั่วโลกจะ อาศัยอยู่ตามหมู่เกาะและหุบเขา เขาก็มีความเป็นอยู่ที่เพียงพอ ท่ามกลางทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์แล้วก็มีกฎกติกา ที่ทำให้เกิดจารีตประเพณีที่มีความเชื่อในการอยู่ร่วมกับป่ากับธรรมชาติ ถ้าคิดลึกๆแล้วเขาจะมีเหตุผลมาก แต่ดูประหนึ่งว่าเหมือนกับความเชื่อที่ล้าหลัง แต่บทพิสูจน์ชัดมากครับว่า พี่น้องพวกนี้อยู่กับป่ามาเป็นพันปี แต่เขายังมีป่าล้อมรอบหมู่บ้านเขา ขณะที่พวกเราที่บอกว่าเป็นผู้เจริญนะครับ เลย มีแต่ทุ่งนาอันกว้างใหญ่ไพศาลมีสวนยางพารามีสวนปาล์มมีไร่ข้าวโพด แล้วเราบอกว่าเราเป็นชาติพันธุ์ที่เจริญกว่า เรากำลังโกหก เรากำลังเอาชุดความคิดที่เลวร้ายเนี่ยไปใส่ให้กับคนอื่น เพราะฉะนั้น ผมอยากจะสรุปอีกอันหนึ่งครับว่า เราถูกใส่ไปในชุดความรู้ในการเรียนว่า ชาวเขา ชาติพันธุ์กะเหรี่ยงหรือทุกชาติพันธุ์เนี่ย เป็นพวกทำไร่เลื่อนลอย ทำลายป่า <coughs> เรียกว่าไร่เลื่อนลอยที่จริงเรียกอะไรผมไม่ไม่ซีเรียสนะครับแต่กระบวนการทำไร่ แล้วก็ปล่อยให้มันฟื้นตัวระยะหนึ่งแล้วมาทำอีกครั้งหนึ่ง มันดีกว่า การทำให้เตียนอยู่ตลอดนะครับ การทำให้เตียนอยู่ตลอดเหมือนกับภาคกลางเหมือนกับภาคใต้เหมือนกับภาคอีสานเนี่ย มันดีกว่าตรงไหน เตียนอยู่ตลอดนะครับหนึ่งธาตุอาหารมันก็หายไป เราต้องเอาปุ๋ยเคมีมาใส่ ระบบนิเวศมันก็ถูกทำลายเราจึงต้องเอายาฆ่าแมลง มาฆ่าแมลง ระบบนิเวศมันไม่ไม่ดีพอเพราะใช้ประโยชน์มากเกินไปเราก็ต้องไปกั้นเขื่อนในป่าและเอาน้ำมาหล่อเลี้ยง ซึ่ง เป็นสิ่งที่ไร้อารยธรรมกว่าเยอะมากเลย ขณะที่ ไร่เลื่อนลอยหรือไร่หมุนเวียนเนี่ยครับเขาทำครั้งหนึ่ง แล้วใช้ประโยชน์อยู่ สองสาม ปีหลังจากนั้นปล่อยให้ธรรมชาติมันฟื้นตัว ฟื้นตัวจัดการระบบนิเวศให้สมดุลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเวียนมาอีกสักสิบปี เขาก็รื้อทำใหม่ ไม่ได้เลวร้ายอะไรเลยอย่างน้อยสุด แปดเก้า ปีมันได้ฟื้นตัว ธรรมชาติพืชพันธุ์ทั้งหลายมันก็ไม่หายไป มันก็ขึ้นมาใหม่เพราะไฟครั้งเดียวไม่ใช่ปัญหา แต่ของเราเนี่ย เราทำให้เตียน เตียนตลอดแล้วไม่ให้ปล่อยให้ พืชพันธุ์ขึ้นมาเลยเนี่ยเราบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีอันนี้เราไปเรียนชุดความคิดนี้มาจากอเมริกา เราโง่และโลภตามอเมริกา ชุดการเรียนรู้เรื่องการเกษตรเรื่องการอนุรักษ์เราไปเรียนจากอเมริกามาเป็นเรื่องที่ผิด เพราะฉะนั้นวันนี้ชุดความคิดของนักอนุรักษ์เนี่ยพยายามใส่ความคิดให้กับคนเมือง ว่า พี่น้องที่บางกลอย ที่ใจแผ่นดินอยู่กลางป่าอนุรักษ์กลางเขตอุทยาน มันต้องอพยพออกมาเพราะอันตรายต่อจระเข้ ตีนเป็ดอันตรายต่อผืนป่า ท่านผู้ชมครับ ผมค่อนข้างจะซีเรียสอย่างนี้ผมเข้าไปที่บางกลอยเข้าไปสัมผัสกับพี่น้องที่นั่นรักใคร่กัน เข้าใจกันมากพอสมควรและเป็นห่วงเป็นใยเขามาก เขาอยู่ที่นั่นมาเป็นพันปีแล้วครับ แล้ววันหนึ่ง เจ้าหน้าที่ของเราก็ ละเมิดสิทธินะครับคือโยกย้ายเขาโดยพลการ ดูถูกชาติพันธุ์เขา สร้างเรื่องราวไปใส่เขาร่วมกับฝ่ายความมั่นคง บอกว่าพี่น้องชาติพันธุ์ที่อยู่ชายแดนนะปลูกกัญชาบ้าง สร้างความไม่มั่นคงให้ประเทศนี้บ้าง แล้วก็มียุทธยุทธการตนาวาสีอพยพคนออกมาหรือบ้านหรือช่องถึงกับเผาบ้านเผาช่องฮอตกไปถึงสองสามลำ เพื่อจะเอาคนจำนวนนึงออกมา ก็เหมือนกับว่าสร้างสมการว่าคนที่อยู่ในป่าเนี่ยมันเทียบกับสัตว์ป่า หรือถ้าสัตว์ถ้าคนมากสัตว์ป่าก็จะหายไปป่าก็จะหายไป นี่เป็นความคิดที่เลวร้ายมากครับ บอกได้เลยว่า วันนี้ก็มีคน แหลมๆออกมาว่าเหมือนกับจะด่าคนที่เชื่อว่าคนอยู่กับป่าได้ ผมเป็นต้นตำรับคนหนึ่งนะครับ ที่ให้คนอยู่กับป่า ผมเป็นคนเริ่มต้นโครงการคนอยู่ป่ายัง สมัยนั้น เป็นการต่อสู้ที่แหลมคมและหนักหน่วงมากระหว่างชุดความคิดอนุรักษ์ที่เอาคนออกมา แล้วก็ให้คนอยู่กับป่า ผมเป็นฝ่ายที่เชื่อว่าคนต้องอยู่ร่วมกับป่าได้ ผมไม่เอาป่าและไม่เอาคนคือต้องเอาทั้งสองอย่าง เชื่อไหมครับสมัยนั้นตอนที่จันรัตยาจันเทียนเนี่ย เป็นประธานมูลนิธิสืบ เขาทำโครงการจอมป่าในป่าตะวันตกทั้งหมด พี่น้องชาติพันธุ์เจ้าหน้าที่ คนที่ร่วมโครงการจอมป่าทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐและกรมอุทยาน และ ประชาชนที่อยู่กับป่า ส่วนใหญ่ได้ไปดูงาน ที่พะโตะ ไปดูวิธีการอยู่กับป่าและเขามีความสุขกันอยู่กับเจ้าหน้าที่อย่างไร แม้แต่ศศินเฉลิมลาภนะครับสมัยนั้นยังเด็กๆเมื่อวานซืนอยู่เลยก็ไป ทุกครั้งเจอก็บอกว่าผมยังยึดแนวของพี่พงษาให้คนอยู่กับป่า ก็ขอบคุณนะครับที่ยังยึดแนวคิดนี้ แต่วันนี้หลายคนก็ไม่ค่อยสบายใจครับคนศศิน ว่าเปลี่ยนชุดความคิดไปหรือเปล่าเรื่องนี้เราไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าลองไป ไปค้นหากันความจริงมันก็คือความจริง แต่ที่สำคัญกว่านั้นเมื่อไม่กี่วันนะครับ หัวหน้าอุทยาน แก่งกระจานก็เอาภาพจระเข้ ขึ้นมา แล้วพยายามบอกกับคนเมืองว่า จระเข้เนี่ย มีสิทธิ์ที่จะเสี่ยงจะสูญพันธุ์ แต่ไม่ได้ว่าพี่น้องบางกลอยนะครับแต่นัยยะเนี่ย ก็เอามาเทียบเคียงทำให้สังคม จำนวนหนึ่งนะครับ โกรธ ที่ เห็นสัตว์ป่าเห็นสัตว์บางตัวเนี่ยสำคัญกว่าเพื่อนมนุษย์ และบางคนก็โกรธ ที่รัฐปล่อยให้มนุษย์เนี่ย ชาติพันธุ์เข้าไปรังแกสัตว์ เหมือนกับ การต่อสู้กัน ซึ่งพอเกิดการต่อสู้กันแบบนี้ครับ ผมในฐานะที่มีความเชื่อชัดว่าคนต้องอยู่กับป่าได้ และเชื่อมั่นในพี่น้องชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ว่าเขาอยู่กับป่าได้ดีกว่าชาติพันธุ์ไทยแท้ๆด้วยซ้ำไป ผมเห็น ความฉลาด ความคิดที่ลงตัว ที่อยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืนของเขาเนี่ย ซับซ้อนและงดงามมาก และเป็นวิทยาศาสตร์ ผมอธิบายได้หมดแหละ แล้วก็ผลของมันก็คือว่า ถึงวันนี้ พี่น้องกะเหรี่ยงอยู่ที่ไหนก็ยังมีป่ารายล้อมรอบตัวเขาอยู่ก็แปลว่าสิ่งที่เขาอยู่เนี่ย เขาไม่ได้เป็นคนทำลายเขาเป็นคนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืนยั่งยืนยังไงก็พันปีมาแล้ว ข้างตัวเขายังเป็นป่าเป็นป่าอยู่ ขณะที่พวกเรา ก็อยู่ในแผ่นดินนี้มาพันปีเหมือนกันแต่ข้างตัวเราไม่มีป่าอีกแล้ว แล้วเราบอกว่า อารยธรรมที่สูงสุดของเราต้องเป็นนักอนุรักษ์ทั้งทั้งที่เราเคยทำลายมันหมด แล้วไม่ ไม่ยอมรับผิด ไปพานคนที่อยู่กับป่า ได้ว่าวิธีนี้ไม่ถูกต้อง คุณต้องออกมาอยู่ข้างนอกมาอยู่ในพื้นที่ที่ถูกทำลายหมดแล้ว แล้วมาเป็นลูกจ้าง แบบนี้ไม่เป็นธรรม ไม่เป็นธรรมเพราะว่าทฤษฎีนักอนุรักษ์ที่เชื่อกันตำราที่เรียนไม่ใช่สัจธรรม แรงๆนะครับไม่ใช่สัจธรรม และเป็นอวิชชาด้วยซ้ำไป ผมต้องต้องแรงมากตรงนี้เนื่องจากว่า ผมมีชุดความคิดว่าคนอยู่ร่วมกับป่าได้ จึงบอกว่าทฤษฎีวิชาการเรื่องการอนุรักษ์ที่เราเรียน กันมา พวกผมก็เรียน มันไม่ใช่ปัญญา มันเป็นอวิชชาอวิชชาที่ เอาไปตั้งสมการเทียบเคียง คนกับเดรัจฉาน เพื่อนมนุษย์ชาติพันธุ์กับสัตว์ป่ากับป่าถ้ามีทางนี้มากทางนี้จะเหลือน้อย เป็นทฤษฎีที่ใช้ไม่ได้ เป็นชุดความเชื่อที่ใช้ไม่ได้และมันเป็นอวิชชา จึงอยากจะบอกกับท่านผู้ชมนะครับ คนรักต้นไม้รักโลกและรักความเป็นธรรม ว่าพี่น้องชาติพันธุ์ที่กลับไปที่ใจแผ่นดินเนี่ยมันเป็นความชอบธรรมแล้ว ผมคนหนึ่งนะครับมีส่วนในการ สร้าง แนวร่วมการต่อสู้ให้กับเขา ว่าเขาต้องสู้ ถ้าแน่จริงคนกลับไปใจแผ่นดิน นี่เป็นคำที่ผมก็กระตุ้นร้าวเขาเหมือนกัน ถ้าผิดผมก็ยอมรับผิดแต่ ผม รู้สึกว่า ขอบคุณที่เขามีความกล้าหาญ ตัดสินใจหอบลูกหอบหลานกลับไปใจแผ่นดิน เพราะว่าตรงนั้นเป็นหมู่บ้านที่เขาฝังรกเขาเกิดที่นั่น อยู่มาเป็นพันปีมีหลักฐานเขาอยู่ก่อนกฎหมายไทยทุกฉบับ อยู่ก่อนกฎหมายป่าไม้อยู่ก่อนดาวเทียมทุกดวงอยู่ก่อนการทำแผนที่ของโลกนี้ด้วยซ้ำไป แต่วันนี้ เราทำเขื่อง เรา ทำตัวใหญ่โตกันเกินไปที่จะเอากฎหมายมา ล้าง วิถีชีวิตเอากฎหมายมาข่มเหงรังแกคนอื่นให้คนอื่นออกมาแล้วบอกว่านี่ถูกกฎหมายบัญญัติไว้แบบนั้น เป็นกฎหมายที่ระยำที่สุดผมก็รู้วิธีคิดของเจ้าหน้าที่ รู้วิธีคิดของคนมีอำนาจนิยมดีครับ พวกที่ชอบแต่งตัว ใส่ชุด พกปืน ดูว่ามีอำนาจพวกนี้ขี้ขลาด ขี้ขลาดที่จะ กล้าที่จะมองเห็นการอยู่ร่วมกัน ขี้ขลาดที่จะ มองเห็นความถูกต้องอย่างอื่นบ้าง เราจะให้พวกนี้ ครอบครองแผ่นดินให้ชุดความคิดเนี้ย ไปใส่ความคิดของคนเมืองที่ไม่ค่อยรู้อิโนอิเหน่ สวยใช้ความนี้คิดแบบนี้ ไม่ได้ในฐานะหัวหน้าพรรคกรีนนะครับ พรรคกรีนทั่วโลกเขาทำเรื่องสิ่งแวดล้อมและสำคัญที่สุดเขาทำเรื่องชาติพันธุ์ ทำ เรื่องชาติพันธุ์เนี่ยอยู่ร่วมกับป่าอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน ช่วงนี้ครับเราเป็นห่วงพี่น้องที่ เดินทางขึ้นไปที่ใจแผ่นดิน พบเข้าไปก็ยังทำมาหากินไม่ได้ครับ ไม่กล้าทางป่าไปแค่เชิงสัญลักษณ์ว่าจะไปกลับไปกลับไปตายที่นั้น เราลองนึกถึงตัวเอง ว่าถ้าเราถูกพรากถูกจากมาอย่าง ไม่ยุติธรรม แล้ววันหนึ่งเรา ได้มีโอกาส ลุกขึ้นสู้กับอธรรม สักครั้งหนึ่งแพ้ชนะว่าอีกเรื่องนึง ผมเป็นห่วงเขามากแล้วก็ พยายามอย่างยิ่งที่จะ หาทาง ทำให้เขามีอาหารกิน ทำให้เขา ยืนระยะในการต่อสู้ได้นาน ก็ฝากพี่น้องคนไทยนะครับว่าถ้ามีช่องทาง ประสานงานกับพี่น้องเครือข่ายกะเหรี่ยงทั้งป่าตะวันตกภาคเหนือ ว่าถ้ามีทางหนทาง พอที่จะ นำพาอาหารพาอะไรไปให้เขาได้บ้างเพื่อเขาจะอยู่รอดไม่ให้ถูกกดดันโดยเจ้าหน้าที่ ไม่ให้ถูกกดดันโดยอวิชชา และหลักการวิชาการที่ผิดๆผมคิดว่าอยากให้ช่วยกัน ท่านผู้ชมครับ ผมยืนยันอีกครั้งว่าวิชาการอนุรักษ์ที่เรียนแม่คนอยู่กับป่าและเทียบเคียงชาติพันธุ์เข้าไปอยู่ในสมการ กับป่า และสัตว์ป่าเนี่ย ไม่ใช่ปัญญามันเป็นอวิชชาเป็นความรู้ที่ใช้ไม่ได้เป็นความรู้ที่ทำมาแล้วผิด และผิดโดยหลักการของ นักวิทยาศาสตร์โลกที่เขาวางเอาไว้ว่าพี่น้องชาติพันธุ์นี่แหละทั่วโลกเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ สามารถปกป้องโลกนี้ให้ร่มเย็น ลดสภาวะโลกร้อนได้ ผมค่อนข้างจะเศร้าใจกับเรื่องนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ save ชาติพันธุ์ที่บางกลอย เท่าแต่ save ใน สื่อสารโซเชียลเนี่ยมันมันยังไม่พอครับถ้ามีโอกาสที่จะทำได้ รบกวนช่วยกันนะครับทำยังไงก็ได้ให้เขา ได้ มีโอกาส ยืนระยะในการต่อสู้ให้นาน แน่นอนครับว่าพี่น้อง ที่เดินเข้าไปในนั้นน่ะก็เป็นพรรคพวก คนรักใคร่สนิทกับผมก็เยอะนะครับแล้วก็หลายคนที่ต้อง มายืนบากหน้าสู้อยู่ข้างหน้า เป็นตัวแทนของลุง ปู่เขาอี้เป็น ตัวแทนก็ฝาก คารวะหัวใจทุกคนแล้วก็ถ้าใครมีโอกาสนะครับ ถ้าใครมีโอกาส บอกว่าถ้าไม่มีนายทุนก็ยุลงกับป่าได้ครับเราอย่าไปดูถูกเขาเลยครับพี่น้องกะเหรี่ยงไม่เคยมีนายทุน พวกเราต่างหากนะครับ ที่อยู่กับป่าไม่ได้เพราะว่าพิสูจน์มาแล้วว่าเราอยู่ที่ไหน โอเคนะครับขอบคุณท่านผู้ชมมากครับสวัสดีครับ